สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ติ๊กน้ำตาไหลหลังได้ยินน้องวีจิพูดออกมาครั้งแรก เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าติ๊กบิ๊กบราเธอร์กลายเป็นอดีตภรรยาของนักแสดงชื่อดังหนุ่มศรรามหลังจากเซ็นใบหย่ากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งน้องวีจิลูกสาวตัวน้อยจะต้องอยู่ในความดูแลของฝ่ายชายในขณะที่ติ๊กก็พยายามทำงานหาเงินเพื่อใช้หนี้และรอวันที่จะได้เจอลูกอยู่ทุกวันเช่นกันโดยก่อนหน้านี้ติ๊กได้ลงคลิปวิดีโอเก่าๆของน้องวีจิแทนความคิดถึงหลังจากไม่ได้เจอกันนานถึง2 เดือนโดยเจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นไว้ว่าตนนั้นคิดถึงลูกแต่ไม่เป็นไรตนทนได้เพราะดูคลิปเก่าๆของลูกแล้วดีต่อหัวใจซึ่งติ๊กก็ได้แย้มข่าวดีอีกว่าจะได้เจอลูกในวันที่ 5 มกราคม 64 นี้อีกด้วยล่าสุด 4 มกราคม 64 สาวติ๊กโพสต์คลิปเก่าๆของน้องวีจิอีกครั้งซึ่งในคลิปเธอกำลังหยอกล้อเล่นกับน้องวีจิน้องวีจิก็ได้พูดขึ้นมาว่าแม่ทำเอาเจ้าตัวตกใจมากและได้ระบุแคปชั่นว่าแม่เราฟังคำหนูเรียกแม่อยู่นะคะลูกวีจิ_เทพพิทักษ์จนชาวโซเชียลก็แสดงความเห็นชื่นชมน้องวีจิและให้กำลังใจสาวติ๊กกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามทางทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ติ๊กและได้ฟังน้องวีจิเรียกแม่ตามที่เจ้าตัวได้ตั้งใจไว้ในวันที่จะได้เจอน้องวีจินะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ